ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ 12 เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ ตัวชี้วัดที่ 8 เศรษฐกิจฐานรากเจริญเติบโต จังหวัดอุตรดิตถ์ภายใต้การนำของนายสมหวัง พ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2566 ด้วยนโยบายสำคัญ 12 เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยการดำเนินงานเศรษฐกิจฐานรากในชุมชน ได้ถูกกำหนดไว้ในตัวชี้วัดที่ 8 เศรษฐกิจฐานรากเจริญเติบโตเพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่น ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการนำอัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่น มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป ซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้า และเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชน ทั้งยังเป็นการพัฒนาสินค้า ให้มีมาตรฐาน โดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปสู่การได้รับรอง มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค รวมไปถึงการเพิ่มช่องทางการตลาดสมัยใหม่ ทั้งในด้านออฟไลน์และออนไลน์ เป็นการส่งเสริม และกระตุ้นให้เศรษฐกิจฐานรากในชุมชน เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ซึ่งได้ทำงานแบบบูรณาการเชื่อมโยงกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และขับเคลื่อนงานตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำยกตัวอย่างเช่น
ค่ะหน่วยงานที่มาส่งเสริมและช่วยเหลือของเราก็จะเป็นหน่วยงานของภาครัฐก็จะเป็นสำนักงานเกษตรก็จะมาช่วยเรื่องการลดต้นทุนการผลิตและขั้นตอนการผลิต แล้วก็ส่งเสริมผลักดันช่วยเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ก็จะผลักดันเรื่องการให้ความรู้องค์ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการต่อยอดของ พืชผลทางการเกษตรนะคะหน่วยงานของธกสก็จะผลักดันเรื่องของเงินทุนนะคะและมีงบประมาณเรื่องของการกู้ที่เป็นดอกเบี้ยต่ำให้กับกลุ่มด้วยหน่วยงานหนึ่งก็เรื่องของสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะซึ่ง กลุ่มเราเนี่ยขาดไม่ได้เลยเรื่องของมาตรฐานอย.สาธารณสุขก็จะมาผลักดันแล้วก็ช่วยเรื่องของการให้ได้รับมาตรฐานอย.พัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์มีส่วนผลักดันช่วยหลายเรื่องทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรจุภัณฑ์ที่สุดโดดเด่นและสวยงามและก็ยังเป็นเรื่องของการตลาดอุตสาหกรรมจังหวัดก็จะมีเรื่องของการตลาดและก็ให้องค์ความรู้เพิ่มค่ะ ในการออกตลาดหลายหลายที่ไม่ได้หมายความว่าใช้ได้แค่หน่วยงานเดียวที่มาผลักดันแต่กลายเป็นว่าทุกหน่วยงานมีส่วนร่วมในการเรื่องผลักดันในเรื่องของการตลาดเพื่อให้ได้ช่องการตลาดที่หลากหลายเพื่อจะได้ให้ขายผลิตภัณฑ์ของเราได้หลากหลายมากขึ้น
ครับสำหรับหน่วยงานที่ให้องค์ความรู้นะครับเกี่ยวกับนวัตกรรมโปรแกรมต่างๆนะครับนั่นก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดอุตรดิตถ์ครับและเราได้ทำ MOU ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ที่ได้นำนักเรียนนักศึกษามาฝึกงานของทางกลุ่มร้านขนมผ้าทอน้ำอายอีกด้วยครับครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เข้ามาส่งเสริมด้านการอนุรักษ์ต่อยอดลวดลายของผ้าจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราด้วยครับครับสำหรับหน่วยงานที่ส่งเสริมด้านการตลาดนะครับก็มีหน่วยงานของพัฒนาชุมชนหน่วยงานของพาณิชย์หน่วยงานของอุตสาหกรรม แล้วก็หน่วยงานของวัฒนธรรมอุตรดิตถ์ครับครับสำหรับยอดจำหน่ายในออนไลน์ของแต่ละปีนะครับก็มียอดที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าในแต่ละปีเราก็จะมีฐานลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น
จากการสนับสนุนดังกล่าวทำให้มีผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงมิถุนายน 2566 ดังนี้ รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน โอท็อปมียอดจำหน่ายสะสมทั้งสิ้น 1,903 ล้านบาท โดยคิดเป็นร้อยละ 77.6 จำนวนใบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมผช มีการขอการรับรองจำนวน 45 ราย คิดเป็นร้อยละ100 และผลการออกใบรับรองจำนวน 29 ราย คิดเป็นร้อยละ 64.44 รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปผ่านช่องทางออนไลน์มียอดจำหน่ายสะสม 28,510,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 98.8 การส่งเสริมสถานประกอบการเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมสีเขียว ดำเนินการทั้งสิ้นจำนวน 206 ราย คิดเป็นร้อยละ 90.75 จากการบูรณาการความร่วมมือที่ผ่านมา ทำให้เศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดอุตรดิตถ์เจริญเติบโต และส่งผลให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวอุตรดิตถ์อยู่ดีกินดี
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีหน่วยงานของภาครัฐมองเห็นความสำคัญของกลุ่มเล็กๆของชุมชน โดยเฉพาะความสำคัญของเกษตรกร หน่วยงานของภาครัฐมาช่วยเหลือเนี่ยก็ทำให้หนึ่งละเกษตรกรมีรายได้ขึ้น มีรายได้ในการทำพืชผลทางการเกษตรที่เป็นเกษตรธรรมดา แต่อัปเกรดขึ้นมาให้มีมูลค่าเพิ่ม หลายๆหน่วยงานก็ผลักดันและช่วยเหลือ ไม่ได้เฉพาะเกษตรกรที่ได้ผลประโยชน์นี้ แต่เป็นของเรื่องของชุมชนเรื่องของ หมู่บ้าน เรื่องของ การได้งาน มีงานมีรายได้เกิดขึ้นในเรื่องของชุมชน
ท่านผู้ว่าเปิ้นประชาสัมพันธ์ไปทั่วทุกช่องทางค่ะ คนก็รู้จักดีขึ้นมาแอ่วที่หัวดงแล้วก็เลยไปน้ำตกค่ะ ให้ชาวสวนของเรามีรายได้เพิ่ม มีความเป็นอยู่ดีขึ้นเนาะ มีความเป็นอยู่ดีกว่าแต่ก่อนค่ะ